สวัสดีค่ะทุกท่านคะ อยู่กับบัวบุษบง story นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไป วัดโฝวกวงซัน หรือสถาบันพุทธศาสนาเถรวาทมหายาน ซึ่งเป็นวัดสาขาจากไต้หวัน ตั้งอยู่ที่ถนนคูบอน เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะคะ ตัวอาคารงดงามอลังการด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมตามแบบฉบับวัด ทางไต้หวัน เมื่อเราเข้าไปข้างในเหมือนเดินอยู่ในประเทศจีนหรือประเทศไต้หวันเลยค่ะ ภายในวัดจะมีรูปปั้นของเทพเซียนต่างๆ ให้เราได้กราบไหว้ขอพร รวมทั้งมีรูปปั้นสีทองขององค์เจ้าแม่กวนอิมตั้งตระหง่านวิจิตรงดงามมากค่ะ ภายในตัวอาคารหลักก็จะมีรูปปั้นของพระพุทธเจ้าสามพระองค์เป็นประธาน เพื่อให้ประชาชนที่ไปสักการะได้กราบไหว้บูชากันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ ก็จะมีจุดต่างๆจัดไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันอย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะค่ะ ท่านที่สนใจก็เรียนเชิญได้นะคะ การเดินทางก็ไปไม่ยากค่ะ ท่านที่มีรถส่วนตัวก็ตั้ง จี พี เอส ไปได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีรถส่วนตัวก็สามารถไป รถบริการสาธารณะได้นะคะ เราสามารถนั่งรถเมล์ที่ผ่านถนนรามอินทรากมแปดนะคะ เมื่อถึงกมแปดก็ลง แล้วก็เดินเข้าไปในซอยอีกเล็กน้อย แล้วก็นั่งรถสองแถวเข้าไปประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงวัดแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในกทมที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สวยงามอลังการมาก เหมือนท่านได้ไปเที่ยวในต่างประเทศเลย แถมการเดินทางไปมาก็สะดวกมากๆด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ที่ท่านมีให้กับช่องบัวบุษบง story ด้วยนะคะ และหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กรุณากด ติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องบัวบุษบง story ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ